แต่กรอบมันแตกอะนะ
มันเปลี่ยนเกาะมึงได้ไหม
Just you and me now, brother.
มึงเชื่อมันเดี๋ยวมันจะเล่นกูต่อ
หมัดผมทรงพลังมากเลย
This is our chance to recover our
มาเล่นแม่งละปืนกูเล่นหมัดเดียว
โอ้เกาะม่วงกูเห็นมันควักเกาะม่วงมาเมื่อกี้
Cracked the enemy shield. Reload.
เออเสร็จลุงอ้วน เสร็จลุงเอ
ติดมาขึ้น
เสร็จลุง ATR เว้ย กูโชว์ให้ดูลุงช่วยเขาเล่นกันไง
เยอะมากเลยนะพี่
บนหัวเลยเหี้ย โดดมาแล้วหนึ่งโดดแล้วสองตรงหัวกู
อ้าวแม่งชุบ
ปึ๊บ อุ้ย
No good. I've been down.
ผมไม่ทันได้ดูอะพี่ผมโดนชุบ
เฮ้ย ไม่ได้
ไม่น่ารอด
มันพาลงตรงที่แบบมีคนเราก็ต้องสู้เพื่อน เหี้ยคน
ไม่มีของ
อันนั้นไปลงที่เดียวกัน
นั่นสิ พี่ใช้อะไรอ่ะ
แฮมล็อก
เออผมมีแม็กทองอยู่อะ ของไลท์เนี่ย
มาได้ ไลท์อ่ะพี่ไม่ได้เล่นไลท์ดิ ตรงนี้มีปืนนะ เพื่อนมันเข้าไปบวก
ใจเย็นๆนะเพื่อนนะกระสุนไม่มี
ตาม
ไปไปไป
First blood on the enemy.
เยติขึ้นไว้สัตว์ เอ้ยมันปั๊มชิวอยู่อ๋อมันเทเกาะ อยู่ข้างหน้าเลย
ใช่ใช่เห็น พี่เกาะม่วงด้านซ้าย
แก๊ส เอาเพื่อนบอก
หลังมาหลังมาหลังมา
ใช่เหรอ
อืม
เฮียอยู่กลางฮะ
เฮ้ย ใช่ป่ะเนี่ย
เอ้ยมันตายมันซ้ำนี่
เฮ้ยใช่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 หลังมาหลังมา
มาร์กไว้
มันปาระเบิดเข้ามา
ด้าน หลังที่เราฟาร์มเกียร์เอ้ยแล้ว
เดี๋ยวนะ
ตีหน้าก็มีตัวหนึ่ง
แยกก่อน
เอ้ยตีหน้าสองตัว ก็แตกหนึ่ง เฮียชื่อพี่หมดแล้ววะ
เฮ้ยพี่ผมมีชิลแบตอยู่
ดับไว้หน่อยดับไว้หน่อย
Shield battery here.
จะเล่นไหนกันแน่
ไม่รู้อ่ะ
เล่นตรงนี้
เราอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
เล่นตรงนี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้เนี่ย ตรงนี้ได้อยู่ อยู่ฝั่ง
Enemies right here. Gotta hop up here. Turbocharger.
เฮ้ย
เก็บระเบิด
มาดันเอาดิดิ
เฮ้ยมา
ล็อกโอเคเลยตัวนึงเหลือแก๊ส
ตาย
Grenade out! Grenade!
อยู่ด้านซ้ายไอ้เหี้ยอยู่ด้านซ้ายระวังแก๊ส ปั๊มก่อน
ก่อฟ้าก่อฟ้าพี่ก่อฟ้า
ปั๊มก่อนได้ปั๊มก่อนได้เลย รอแก๊สมันหาย เอาเดี๋ยวดิ แก๊สหมดตายหมด หมดเลย คนชุบเหรอเอ้ยมีคนชุบมีคนชุบ
ไปไป โอ้ย
เยี่ยมอยู่ข้างบน
I saw someone and I don't
ถ้าเป็น sniper กูเก็บไอ้นี่มา ไม่สิ่งนี้ได้ปะ
Hostile close.
ดีนะ ตามดันตามหน่อยตามหน่อย
ได้ได้ได้
เมื่อกี้ตัวอะไรสีเน้นปะ ข้างล่างข้างล่างเอ้ยเอ๋ละ
ไม่หนึ่ง
ก็แตกก็ที่น็อกก็ที่น็อก
Down that one. Charging on
ผมไปซ้าย
เล่นเลยเล่นเลยที่ปั๊ม
เกาะม่วง เกาะแตก เกาะแตกเกาะแตก
ตายหมดตายหมด
โอเค
ตามนั้นแหละถ้าพี่เองเห็นพี่ได้ เอ้ย
Target spotted.
บนนี้บนนี้บนนี้
ไหนวะ
บ้านนู้นมีหนึ่งด้วย
Oh no!
ระวังระวังเข้าไปเล่นในบ้านก่อนได้เข้าไปเล่นในบ้านก่อน
Giving my shields a recharge.
ตอนในสองตีเลย
ไม่มีตรงไหนบ้างวะพี่เอ้ยบ้านนี้มี
Got company.
มันจะอยู่ด้านบนหนึ่งตัวไม่รู้ไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีตัวโดดมาที่เห็นอยู่
เอ้ยมันสองตีบอกว่าสองตีนี่หว่า
สองตี
เอ้ยมีตัวเดือดมาข้าง ล่าง
Just spotted someone out there. Target spotted. Opening fire on the enemy.
บ้านเหลืองกอแตกบ้านเหลืองกอแตก
เอ้ยตรงไหน
โลโลโลบ้านเหลืองโล
Charging on my shields. Recharging shields. The next ring is quite far.
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้
Someone's out there.
เห็นละเห็นละสไนสไนสไน
ก่อแตก ขาไฟเดอร์ก่อขาวเมื่อกี้
Giving my shields a recharge.
น็อก
Down that one. Reloading.
ยังไม่ต้องเข้าลึกนะมันยังดาวไม่หมด
Listen up, I'm getting shot.
ตายแล้วตีหนึ่งคนอ่ะ
ผมขึ้นบนนะ
Lucky me. I am Level 3.
นู่นนู่นนู่นพี่
ก่อแตก โอ้โห
อ๋อได้ได้
ให้มันตายหมดเลย
Recharging shields.
โอเคตอบพอ
Seconds, rings close.
ลงไปเล่นข้างล่างก่อนเฮ้ย ตรงนี้เลยเหี้ย
Oh look, someone wandered into our safe space. Only two enemy squads.
88ก็แตกเวทโลมากไอ้เหี้ย
ในบ้านมีพี่
Rings around the
ใช่เวทอยู่ในบ้านอะ
แอดก็แตกดาวดาวดาว
เหี้ยเวทมันปั๊มกอเสร็จได้ไงอ่ะ
เชี่ยไปละ
That man don't care about
ครบหน่อยครบหน่อย
but I do. Why are you protecting him now?
วาคิลี่ก่อเหลืองเอ้ยไม่ใช่ก่อเหลืองไอ้เหี้ยก่อม่วง
Charging shields. Come on, come on.
ระวังเวทนะ
วาคิลี่ลงมาละวาคิลี่ลงมาละยังยังยัง
แต่เวทยิงเพื่อนอยู่ไหนเหี้ย
บนหนึ่ง ไอ้เหี้ยติดเดดบล็อก
เดี๋ยวเราเอ็มบังประตูฝั่งนั้นไหม เดี๋ยวพี่ชุบเพื่อนก่อน
Let's go here.
บังประตูนี่เอ็งชุบอ่ะเอ้ยกูชุบก็ได้
Can't believe I'm standing still. You're lucky.
ด้านหน้าออกเทนออกเทนมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ด้านนอก
ต้องให้เพื่อนปั๊มก่อนให้เพื่อนปั๊มก่อน
วาคิลี่วาคิลี่ก็แตกวาคิลี่ก็แตก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันมีสองตี
โอเค
มีบนหลังคาเอ้ย ก็แตก ไอ้วงไอ้นนท์ไอ้เหี้ยกูลืมดูวง
ใช่วงวะ
เดี๋ยว ลงมันเพิ่งวงสองอยู่ไม่แรงมาก
โอ้โหผมดาวว่ะวาคิลี่ โอ้
อะไรเหี้ย ต้องทิ้งไว้เหี้ย
วิ่ง
เหี้ยอยู่ข้างในว่ะมันอยู่ข้างในดิ
Go faster!
Got a replicator coming down.
Amigos, let's go here.
มันดักอยู่ในวงเว้ยมันดักอยู่ในข้างในเลยแต่
Recharging my shields.
เหี้ยครบตีนี่หว่า เฮ้ยเหี้ย
มันลง
A bad dude landed by me.
เฮ้ยมันดันเว้ย
Fire in the hole! 45 seconds till charging on my shield.
Listen up, I'm getting shot at.
ไหนวะ
Not far from the ring.
มันจะเอาให้ได้เลยนะไอ้เหี้ย ว่าต้องมีคนดาววะสักคนหนึ่ง
เวทสกินหัวโล้น
มันรู้ว่าตีเราไม่ครบเว้ยมันรู้ว่าตีเราตายไปหนึ่งมันเลยจะเอาให้ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ย
โอ้ย
ขี้เสือกจังเว้ยเหี้ยตีอื่นนี่หว่า
ไอตี้วอลคิลี่ที่มันยิงผมดาวนี่หว่า
โอ้โหขี้เสือกขี้หาย
แม่งจะเอาให้ได้เลยเว้ย
I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.